สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน เช้าวันนี้วันศุกร์ที่ 15 มีนาคม 2024 วันนี้เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในตอนหนึ่ง จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 28 ข้อที่ 10 ไปจนถึงข้อที่ 19 กล่าวว่า ยาโคบออกจากเบเออร์เชบาเดินทางไปยังฮาราน เขาหยุดพักแรมในที่แห่งหนึ่ง เพราะดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วยาโคบเอาหินก้อนหนึ่งจากที่นั่นมาหนุนศีรษะและนอนที่นั่น เขาฝันเห็นบันไดทอดจากโลกขึ้นไปถึงสวรรค์ และมีเหล่าทูตของพระเจ้ากำลังขึ้นลงบันไดนั้น เหนือบันไดนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าประทับยืนอยู่ และพระองค์ตรัสว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัม และพระเจ้าของอิสอัคบิดาของเจ้า เราจะยกแผ่นดินที่เจ้านอนอยู่นี้ให้กับเจ้าและลูกหลานของเจ้าและลูกหลานของเจ้าจะมีมากมายเหมือนธุลีดินของโลกนี้ และดินแดนของเจ้าจะขยายออกไปทั่วทุกสารทิศ ชนชาติทั้งมวลทั่วโลกจะได้รับพรผ่านทางเจ้าและวงวานของเจ้า เราอยู่กับเจ้าและจะดูแลปกป้องเจ้าไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหน และเราจะนำเจ้ากลับมายังดินแดนนี้ เราจะไม่ทิ้งเจ้าจนกว่าเราจะได้ทำสิ่งที่เราได้สัญญาไว้กับเจ้าแล้ว เมื่อยาโคบตื่นขึ้น เขาคิดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่นี่อย่างแน่นอน แต่เราไม่รู้เลย เขาก็กลัวและกล่าวว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระนิเวศของพระเจ้า เป็นประตูสวรรค์ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น ยาโคบเอาหินที่หนุนศีรษะตั้งขึ้นเป็นเสา และเทน้ำมันลงบนยอดของหินนั้น เขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบธเอล ถึงแม้ว่าเมืองนั้นเคยมีชื่ออยู่แล้วว่าลูส เหตุการณ์ตอนนี้เป็นเหตุการณ์ตอนที่ยาโคบนั้นได้หนีจากพี่ชายของเขา ก็คือเอซาว หลังจากที่เขาเองได้ มีการทำการหลอกลวง เรื่องของการเอาสิทธิบุตรหัวปีมา เมื่อพ่อกับแม่เขาเห็นว่าเอซาวนั้นจะทำร้ายยาโคบ เขาจึงให้ยาโคบออกเดินทางไป และยาโคบก็ออกเดินทางมาจนถึงที่เบธเอล ที่นั่น เมื่อเขา พักแล้วค่ำแล้วเขาก็เลยจะพัก และที่นั่นเขาก็ได้เอาหินก้อนหนึ่งที่นั่นมาหนุนศีรษะและนอน และในคืนนั้นเขาได้ฝันเห็นบันได ทอดจากโลกไปถึงสวรรค์ แล้วก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่กำลังขึ้นลงขึ้นลงบันไดนั้น แล้วก็เหนือบันไดนั้น พระเจ้าก็บอกกับเขา พระเจ้าบอกเขาว่า พระองค์ทรงเป็นพระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมและอิสอัค แล้วก็เป็นพระเจ้าของยาโคบด้วย พระเจ้าจะยกดินแดนนี้ให้ แล้วก็ลูกหลานของเขาก็จะมากมาย แล้วก็ดินแดนนี้จะขยายไปทั่วทุกสารทิศ และชนชาติทั้งหมดก็จะได้รับพรผ่านทางวงวานของยาโคบ เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้บอกกับ อับราฮัมและอิสอัคว่า เขาทั้งหลายจะมีมากลูกหลานมากมายดั่งดวงดาวบนท้องฟ้า และดั่งเม็ดทรายที่ทะเลนะคะ และจากนั้น เมื่อพระเจ้าบอกกับเขาเช่นนี้ ยาโคบก็ตื่นขึ้นมา และเขารู้ว่าที่นั่นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ และเขาก็ตั้งชื่อตรงนั้นว่าเป็นเบธเอล เบธเอลแปลว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้าหรือเป็นนิเวศของพระเจ้า วันนี้เราจะเรียนรู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา ในหัวข้อที่เราอยากจะดูมากขึ้นในบทที่ 28 ข้อที่ 15 ถึงข้อที่ 16 ตรงนี้บอกกับเราว่า เราอยู่กับเจ้า นะคะ พระเจ้าทรงตรัสเช่นนี้ และจะพิทักษ์รักษาเจ้า ทุกแห่งที่เจ้าไป นำเจ้ากลับมา ดินแดนนี้เราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า จนกว่าจะได้ทำ เราสังเกตคำอยู่หลายคำที่เป็น อธิบายถึงการทรงสถิตของพระเจ้า ในเวลานั้นในชีวิตของยาโคบที่พระเจ้าตรัส พระเจ้าสัญญาพระเจ้าจะอยู่กับเขา พระเจ้าจะพิทักษ์รักษาทุกๆแห่งที่เขาไป และไม่เพียงเท่านั้น พระเจ้าจะยังนำเขากลับมา และพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งเขา สิ่งที่พระเจ้าตรัสกับยาโคบในเวลานี้ทำให้ยาโคบสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้า และการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตของเขา พอเขาตื่นขึ้นมา เขาจึงพูดว่า ในข้อที่ 16 นะคะ เขาก็เลยบอกว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่นี่ นะแน่ทีเดียว แต่ข้าเองไม่รู้ จากพระธรรมตอนนี้หนุนใจเราในการดำเนินชีวิต ของการที่มีพระเยซูอยู่ในชีวิตเราอย่างไร ในสมัยพระคัมภีร์เดิม พระวิญญาณของพระเจ้ายังไม่ได้มาอยู่ท่ามกลางผู้เชื่อ แต่ในสมัยของเราซึ่งเป็นพระคัมภีร์ใหม่ เมื่อพระเยซูเสด็จสู่สวรรค์ พระองค์ได้บอกว่าพระองค์จะประทานพระผู้ช่วยคือพระวิญญาณอีกผู้หนึ่งที่จะมาอยู่กับเรา และชีวิตของเราที่เราทั้งหลายได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์และเราก็ได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตของเรา การทรงสถิตของพระเจ้า ในชีวิตของเรา ที่พระวิญญาณเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเรานั้น เราทั้งหลาย มีประสบการณ์ตรงนี้อย่างไร การทรงสถิตของพระเจ้าเป็นกำลังสำคัญในชีวิตของเราอย่างไร การทรงสถิตของพระเจ้าหนุนใจเราที่จะดำเนินชีวิตท่ามกลางความยากลำบากอย่างไร การทรงสถิตของพระเจ้าหนุนใจเราให้เราเองฟันฝ่าอุปสรรคหรือความยากลำบากอย่างไร การทรงสถิตของพระเจ้าทำให้เรามีความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้น และมีพลังแห่งการที่จะทูลต่อพระเจ้าหรือวิงวอนต่อพระองค์มากขึ้นอย่างไร การทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราให้เรามีประสบการณ์ใกล้ชิดในพระเจ้าอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา ในพระคัมภีร์มัทธิวก่อนที่พระเยซูเสด็จสู่สวรรค์พระองค์ก็ได้ตรัสบอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค เพราะฉะนั้นในทุกเหตุการณ์ของชีวิตของเราการทรงสถิตของพระเจ้า เกิดผลอย่างไรการทรงสถิตของพระเจ้า หนุนใจ ให้กำลังใจ ท่ามกลางอุปสรรคต่างๆท่ามกลางปัญหาต่างๆในชีวิตของเราอย่างไร ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้เรามั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าและดำเนินชีวิตอยู่ในพระทัยของพระองค์ทุกวันนะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ให้เราเห็นถึงการทรง กล่าวของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของยาโคบบอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าจะพิทักษ์รักษาเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป จะนำเจ้ากลับมาที่ดินแดนนี้และเราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า พระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อยาโคบนั้น ได้ให้กำลังใจเราให้ความเข้าใจกับเราถึงพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่อชีวิตเราได้เช่นกันข้าแต่พระเจ้า ขอประทานจิตใจแห่งความมั่นใจในการทรงนำของพระองค์ประทานจิตใจที่เข้มแข็งและกล้าหาญในการดำเนินชีวิตของเราท่ามกลางอุปสรรคท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สงบของโลกนี้แต่ให้เรามั่นใจว่าในการทรงสถิตของพระเจ้าเราสามารถเดินหน้าได้ในการทรงสถิตของพระเจ้าเราทั้งหลายจะมีกำลังขึ้นใหม่ในพระองค์ เราขอขอบพระคุณพระองค์เพราะเราทั้งหลายมีองค์อิมมานูเอลองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเราเราทั้งหลายมั่นใจถึงการทรงสถิตของพระองค์ในชีวิตของเราเสมอ เราจึงขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ร่วมกัน เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน